ชาวเน็ตทุกคนครับข้อมูลสมัยนี้เป็นของที่สำคัญเป็นของล้ำค่าของเรามากๆเลยใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นชื่อนะครับเบอร์โทรศัพท์เงินเดือนบ้านที่อยู่ของเราหรือแม้แต่ขนาดน้องชายฮะแต่ว่าโลกอินเทอร์เน็ตสมัยนี้นะครับเขามีสารพัดวิธีที่จะยั่วจะเย้าจะดึงดูดให้เราเนี่ยถวายข้อมูลให้เขาเพื่อแลกกับของบางอย่างซึ่งอาจจะเป็นกิมมิคก็ได้อาจจะเป็นของที่เป็นประโยชน์ก็ได้วันนี้นะครับเกียรติรวบรวมหลากหลายช่องทางหลากหลายเว็บไซต์ที่น่าสนใจที่เขาเนี่ยมีกลยุทธ์ในการดึงดูดให้เราเนี่ยเอาข้อมูลไปให้เขาลองดูว่าคุณเนี่ยจะหลงกลเขาไหมจะยอมให้ข้อมูลเขาไหมนะครับแต่ก่อนที่จะไปชมกันเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Spotlight นะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลเจ๋งๆนะถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันครับ เกริ่นไปเมื่อสักครู่แล้วนะครับว่าวันนี้เดี๋ยวเกียรติจะพามาดูหลากหลายเว็บไซต์นะครับซึ่งมาจากหลากหลายอุตสาหกรรมเลยนะที่เขาเนี่ยต้องการข้อมูลจากคนแต่ถ้าเกิดเราจะเดินไปขอดื้อๆขอซื่อๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ให้ใช่ไหมครับทีนี้ทางเว็บไซต์ทางธุรกิจนะครับหรือแคมเปญต่างๆก็ต้องครีเอทีฟกันหน่อยนะครับสร้างผลประโยชน์นะครับหรือว่าสร้างกิมมิคบางอย่างมาขอแลกกับข้อมูลของคุณลองดูสิครับว่าถ้าเกิดคุณเจอแบบนี้แล้วคุณจะยอมให้ข้อมูลเขาไหม เคยไหมครับทุกคนเวลาเราจะปฏิบัติกิจเนี่ยเราจะต้องหาถุงเนี่ยมาใช้กันก่อนแต่ว่าเราไม่รู้ว่าไซส์ของเราคืออะไรขั้นจะเดินไปถามก็ไม่รู้จะต้องถามใครมีเว็บไซต์ครับที่จะเป็นตัวช่วยนะครับซึ่งมาจาก One Touch นะครับบริษัทผลิตถุงยางอนามัยชื่อเว็บเก๋ไก๋กับเว็บวัดจู .com เว็บไซต์วัดจู .com นี้นะครับใช้ได้ในเฉพาะโทรศัพท์เท่านั้นนะครับพอเข้าไปปุ๊บเขาก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องถุงยางอนามัยเล็กน้อยแล้วให้เรามาเริ่มวัดกันเลยความเก๋ตรงนี้ครับเขาจะให้คุณเนี่ยเอาบัตรประชาชนนะครับมาวางมาเทียบมาทาบก่อนว่าขนาดเนี่ยคือขนาดที่ถูกต้องนะหลังจากนั้นนะครับให้คุณเตรียมอาวุธของคุณให้อยู่ในลักษณะพร้อมรบแล้วทีนี้นะครับก็เอามาทาบบนหน้าจอได้เลยหลายคนคงถามนะครับวัดจูไปแล้วบริษัทจะได้อะไรมันจะทำให้บริษัทเนี่ยมีผลประกอบการที่ดีขึ้นยังไงจริงๆแล้วนะครับข้อมูลตรงนี้อาจจะเป็นข้อมูลเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่คนที่วัดเนี่ยก็จะถือว่าเป็น1 Data นะครับและทีนี้ครับก็จะส่งผลต่อทีม R&D ของ Product นะครับเขาอาจจะพัฒนาไซส์นี้ออกมามากขึ้นหรือเพิ่มรูปแบบเพิ่มความหลากหลายในเฉพาะไซส์นี้ซึ่งเป็นกลุ่มตลาดส่วนใหญ่ของคนไทยเริ่มมาแรกเนี่ยโอ้โหเก๋ไก๋สไลเดอร์เลยใช่ไหมครับมาอันที่2ก็ฉลาดล้ำไม่แพ้กันครับกับเว็บไซต์ที่จะทำให้คุณเนี่ยได้วัดเงินเดือนของคุณว่าเทียบกับคนทั้งตลาดแล้วเงินเดือนของคุณเนี่ยอยู่ในส่วนไหนหนึ่งข้อมูลสำคัญนะครับที่จะทำให้บริษัทเนี่ยรู้จักกับคนในตลาดแรงงานมากขึ้นก็คือในเรื่องของเงินเดือนและก็สายอาชีพนั่นเองครับแต่ถ้าได้มาถามตรงๆให้กรอกข้อมูลทีละข้อเนี่ยคนก็คงไม่อยากกรอกเขาก็เลยมีแบบประเมินเงินเดือนขึ้นมานะครับที่เกียรติยกตัวอย่างมาเป็นของ JobsDB กับ WorkVenture นะครับก็ให้คุณใส่เข้าไปว่าคุณอายุเท่าไหร่ทำงานมาแล้วกี่ปีเคยทำงานในสายงานไหนมาปัจจุบันทำสายงานอะไรแล้วทีนี้เขาก็จะสรุปมาให้คุณครับว่าเทียบกับคนทั้งตลาดแล้ว น้อยสุดเนี่ยในสายงานเนี่ยเงินเดือนเท่าไหร่หรือสูงสุดเนี่ยในสายงานเนี่ยเงินเดือนเท่าไหร่ตรงนี้เว็บไซต์จะรวมมาบอกให้คุณหมดครับและเขายังมีตัวเลือกด้วยนะครับให้คุณกรอกอีเมลเข้าไปถ้าเกิดคุณสนใจว่าถ้าเกิดมีงานตำแหน่งนี้เปิดเนี่ยให้บริษัทขอมากระซิบบอกนะเห็นไหมครับคุณก็ได้ประโยชน์บริษัทก็ได้ประโยชน์แบบนี้คุณจะยอมให้ข้อมูลเขาไหมครับ แต่กี้พูดถึงเรื่องของเงินในปัจจุบันไปแล้วใช่ไหมครับทีนี้ครับเงินในอนาคตก็มีคนมาแอบขอข้อมูลคุณเหมือนกันอย่างเช่นตัวอย่างที่เกียรติยกมานี้นะครับเป็นของตลาดหลักทรัพย์นะครับมาช่วยวางแผนเกษียณกับคุณก็เลยเกิดเป็นบริการในรูปแบบนี้นะครับอย่างเช่นตัวอย่างนี้เกียรตินำมาจากกลต.นะครับเขาจะขอข้อมูลส่วนตัวของคุณปัจจุบันได้เงินเดือนเท่าไหร่ปัจจุบันคุณอายุเท่าไหร่วางแผนเกษียณเมื่ออายุเท่าไหร่นะครับและเขานะครับก็จะช่วยออกแบบว่าตอนนี้สุขภาพการเงินของคุณโอเคไหมต้องลงทุนอะไรเพิ่มหรือเปล่าซึ่งสำหรับเรานะครับในฐานะของผู้ให้ข้อมูลเราก็จะมีตัวช่วยนะครับมีคนช่วยวางแผนในเรื่องของการวางแผนลงทุนว่าจะต้องลงในกองไหนเพิ่มนะครับแต่เห็นไหมครับว่าในแง่ของบริษัทอย่างเช่นในที่นี้ก็คือกลต.นะครับเขาได้ข้อมูลของคุณไปเต็มๆเลยมากันที่อันต่อไปอันนี้นะครับเป็นหลุมพรางเอาไว้ดักสายมูโดยเฉพาะเลยกับเว็บไซต์ทำนายดวงต่างๆเห็นไหมครับว่าถ้าคุณเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้ช่วงชีวิตเนี่ยมันมีปัญหาเหลือเกินก็เลยอยากจะหาที่ปรึกษาอยากหาคนระบายสักคนเราก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลไปหมดเลยฮะไม่ว่าจะเป็นชื่อวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรบางคนให้เงินเดือนไปด้วยหลากหลายเว็บไซต์ทำนายดวงนะครับไม่ว่าจะเป็นทำนายชื่อของคุณทำนายเบอร์มงคลดูดวงความรักดูกราฟชีวิตซึ่งเห็นไหมครับว่าทุกๆจุดเนี่ยเขาขอข้อมูลคุณหมดเลยแต่หลายครั้งครับบางทีเนี่ยใจมันว้าวุ่นเห็นไหมฮะเราก็ไม่ได้ดูชื่อเว็บไซต์หรอกครับพอ Google เจอปุ๊บดูดวงความรักทำนายชื่อคนรักทำนายเบอร์โทรคนรักอย่างนี้เราก็ใส่ข้อมูลไปให้เขาหมดเลยครับหารู้ไหมว่าข้อมูลของเราเนี่ยอยู่กับเขาหมดแล้วเขาจะเอาไปขายเอาไปทำอะไรเราไม่มีทางรู้ได้เลยครับ และมากันที่1รูปแบบสุดท้ายที่นำมาแชร์กันในวันนี้นะครับแบบนี้คลาสสิกสุดๆครับนั่นก็คือการสมัครสมาชิกนะครับลงทะเบียนเข้างานแลกรับอีบุ๊กฟรีหรือว่าแลกรับกาแฟฟรีซึ่งอันนี้เกียรติเพิ่งโดนไปสดๆร้อนๆเลยครับอย่างเช่นการที่คุณสมัครสมาชิกเพื่อได้รับบริการพิเศษได้รับส่วนลดพิเศษนะครับหรือว่าได้รับการแจ้งเตือนเมื่อมีสินค้าใหม่การลงทะเบียนเข้างานนะครับซึ่งบางทีอาจจะขอข้อมูลที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับสินค้าที่คุณอยากจะเข้าไปช็อปนะครับหรือว่าวิธีการเดินทางซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับจะช่วยอย่างมากในการที่ทีมการตลาดเนี่ยเอาข้อมูลไปใช้งานต่อไปพัฒนาบริการของพวกเขาเองหรือว่าอันนี้นะครับหลายคนก็ตกม้าตายอย่างการแลกของฟรีล่าสุดเนี่ยเกียรติไปเจอร้านกาแฟร้านหนึ่งซึ่งเขาเพิ่งปรับโฉมใหม่นะครับเปลี่ยนระบบสมัครสมาชิก Membership ใหม่แล้วทีนี้เนี่ยข้อเสนอเขาเนี่ยนะฮะ แลกกับกาแฟ1แก้วซึ่งมีมูลค่าประมาณ100กว่าบาทถามว่าเรายอมไหมครับกับข้อมูลสุดสำคัญของเราคำตอบก็คือเกียรติยอมนะครับเพื่อกาแฟ1แก้วนะฮะให้แบบไม่คิดเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับจาก 5 เรื่องนี้ถ้าเป็นตัวคุณเองเนี่ยคุณยอมให้หรือให้ไปแล้วนะฮะข้อมูลกับเจ้าไหนกับใครกับสายไหนบ้าง แต่วิธีคิดที่สำคัญนะครับการให้ข้อมูลเนี่ยจะต้องสมประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายของผู้ให้ข้อมูล และฝ่ายของผู้ขอข้อมูล สุดท้ายนี้นะครับเกียรติฝากไว้สั้นๆนะครับกับ 5 ข้อในเรื่องของจริยธรรมการให้ข้อมูลจาก Harvard Business School กับเรื่องแรกนะครับเรื่องของ ownership สิทธิเหนือข้อมูลของผู้ใช้ จะทำอะไรจะเอาข้อมูลลูกค้าไปใช้ประโยชน์อะไร อาจจะต้องขอการยอมรับนะครับการยินยอมเป็นลายลักษณ์อักษรก่อนหลากหลายเว็บไซต์นะครับก็จะเป็นข้อมูลให้เราอ่าน แล้วก็ติ๊กเลือกกดยอมรับแบบนี้เพื่อให้เขารู้ว่าโอเค ข้อมูลของเขาเนี่ยจะถูกเอาไปใช้อย่างมีวัตถุประสงค์ที่ดีและชัดเจนนะครับเรื่องที่2นะครับ transparency ความโปร่งใสของกระบวนการทั้งหมดนะครับผู้ที่ให้ข้อมูลเนี่ยมีสิทธิ์นะครับที่จะรู้ว่าคุณจะรวบรวมจะเก็บและจะนำข้อมูลไปใช้ยังไง อย่างที่3นะครับ privacy ความเป็นส่วนตัวของข้อมูล การที่เขาเนี่ยยอมให้ข้อมูลที่ละเอียดอ่อน ข้อมูลส่วนบุคคลกับคุณเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณจะสามารถเอาไปเปิดเผยเอาไปแชร์กับที่ไหนก็ได้นะครับในการใช้งานในการเก็บเนี่ยควรมีการเข้ารหัสนะครับแล้วก็ควรมีการจำกัดสิทธิ์การเข้าถึง อีกหนึ่งวิธีนะครับที่สาย Data นิยมกันคือการ de-identifying ครับเหมือนตอนเราเก็บข้อมูลมาก็มีทั้งชื่อใช่ไหมฮะเบอร์โทรทะเบียนบ้านนะครับแล้วก็หลากหลายข้อมูล แต่การจะนำไปใช้จริงเนี่ยก็อาจจะลบข้อมูลส่วนสำคัญออก อย่างเช่น นายกีรติชูกรนะครับเบอร์โทรศัพท์ของเกียรติที่อยู่ของเกียรติตรงเนี้ยอาจจะเอาชื่อเกียรติออกนะครับเก็บไว้แค่อายุเท่านั้น แล้วจากบ้านเลขที่ที่ระบุอย่างชัดเจนเนี่ยก็เก็บไว้แค่ละแวกบ้านเท่านั้น อย่างที่4นะครับ intention ความตั้งใจในการเก็บข้อมูล ตั้งแต่การวางแผนวางกลยุทธ์เลยนะครับต้องมั่นใจว่าจุดประสงค์ที่คุณจะเอาข้อมูลไปใช้เนี่ยจะต้องเป็นสายขาวนะฮะจะต้องเป็นจุดประสงค์ที่ดีจริงๆ และสุดท้ายครับอีกหนึ่งวิธีที่เกี่ยวข้องกับจริยธรรมของข้อมูลก็คือ outcome หรือผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยจะต้องมั่นใจว่าจะไม่เกิด bias ในข้อมูลนะครับสุดท้ายนี้นะครับชาวเน็ตทุกคนครับอย่าเอาข้อมูลซึ่งเป็นสิ่งล้ำค่าเหมือนทองคำของคุณเนี่ยไปแจกจ่ายให้กับคนอื่นมั่วๆนะครับเจอเว็บดูดวงเนี่ยคราวหน้าคุณก็อย่าไปใส่ให้เขามั่วๆนะดูให้ดีก่อนนะครับว่าข้อมูลของคุณจะถูกรวบรวมจะถูกเก็บและถูกใช้งานอย่างปลอดภัยมีจุดประสงค์ที่ดีนะครับและหมั่นท่องโลกออนไลน์ลองพิมพ์ชื่อของคุณนะครับลองพิมพ์เบอร์โทรศัพท์ของคุณดูด้วยว่าเฮ้ยข้อมูลของเราเนี่ยไปปรากฏที่เว็บไหนหรือเปล่านะครับแต่กระเทนใน EP หน้านะครับจะเอา tech ล้ำๆอันไหนจะเอาเทรนด์น่าสนใจอันไหนมาเล่าสู่กันฟังฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับเจอกันครับ